โดนแจ้งข้อหาหรืออะไรยังไงเนี่ย
ก็อุ่นใจครับ
แต่เรารู้ไหมคะว่าที่ของเรามันไม่มีเอกสารสิทธิ์แล้วไม่มีการ
ไม่มีใครในหมู่บ้านนี้ไม่มีใครมีเอกสารสิทธิ์ครับ
อ๋อ โอเคแล้วเราก็รู้ว่าการก่อสร้างพญานาคเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสิ่งปลูกสร้างเพื่ออยู่อาศัยหรือทำการเกษตร
ครับ
ถ้าเกิดมีการแจ้งข้อหาล่ะคะ
ก็ต้องว่าไปตามกระบวนการ
ค่ะ ตกใจไหมคะ
เป็นไงลุงไม่ได้ตกใจหรอกครับ
มาเยอะมาก
นายมาอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปตกใจครับดีแล้วที่นายมา ดีกว่านายไม่มา
จะมีการประสานโทรหาทนายรัชพลไหมคะ
ก็ต้องคุยกันก่อนครับว่าทางเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่เขาว่าจะว่ายังไงครับ
อันนี้ก็คือฟ้องไปตามที่เจ้าหน้าที่เชิญไปที่สภ.
ครับ
โอเค
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศล่าสุด
ก็เอาขึ้นแล้ว
ด้วยนะครับข้างล่างครับและนี่คือบรรยากาศ
แหวกออกเป็นทางก็ได้
แน่นเลย
เพราะในยางน่ะมันจะเป็นกีบ โอเคจะไปเลยไหมคะ
ก็ไม่รู้ท่านจะเชิญไปไหน
สภ.กกตูม
อ่ะ
ไป ไปกับไป
หวยตาลเลยเส้นสไลด์ ระวังต้นไม้ครับเอาต้นไม้ขึ้นก็ได้เราแหวกออกก็ได้ครับแหวกออกมาทาง
คน
ไปขึ้นรถลุงมาหน่อย
ไปที่นี่
โรงพักนะครับสภ.กกตูมนะครับเดี๋ยวเราพวกเราตามไปนะครับผม นะฮะ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่ดูพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
เดี๋ยวเราไปนะครับเราไป
นะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่สภ.กกตูมนะครับ
ช่องไหนได้จับเลยถือหน่อย มาถือหน่อยปล่อยให้ผมถือหน่อย ให้ผมถือหน่อยช่องนี้นะมา ปล่อย ให้ถือหน่อยไม่เป็นไรผมถือหน่อยช่องเนี้ย ให้ผมถือหน่อยดิเป็นอะไรผมถือหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำร้ายร่างกายผมนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ถือเฉยๆในช่องอะไรเนี่ย
ทำร้ายร่างกายผมครับ
ไปหาที่นั่ง
ผมมาทำหน้าที่สื่อครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผม อย่าทำร้ายร่างกายผมครับ
ไม่ผม
ไม่สื่อผมมาทำหน้าที่ครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับ อย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับผมเป็นสื่อผมมาทำหน้าที่ครับ ไปเจ้าก็ได้ ผมมาทำหน้าที่ของผมครับ อย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับ
ไปเจ้า
ทำไมครับทำไมถึงต้องบอกให้ผมหยุดพูดอะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับ
เข้าหน่อยเลย พวกเราเลิกถ่ายนะพวกเราอย่าถ่ายนะ พี่ถ่ายผมนะพี่ขออนุญาตผมยังพี่โจ้
พวกเราอย่าถ่ายนะ
34ห้ามถ่ายถ้าพี่ถ่ายผมจะแจ้งพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่โจ้นะถ้าพี่ถ่ายผมจะแจ้งความพี่นะ
คุณก็อย่าเดินเข้าไปหาเขานี่
อะไร อะไรครับจะมาทำอะไรโทรศัพท์
อะไรทำไมครับ
เอามาทำอะไรโทรศัพท์ ขออนุญาตผมยังถ่ายผมน่ะ พี่ขออนุญาตผมยังถ่ายผมน่ะ ไม่พี่ขออนุญาตผมยัง
ผมมาทำงานครับผมมาทำงาน
ขออนุญาตผมหรือยังครับถ่ายผมน่ะ
งดให้สัมภาษณ์นะครับวันนี้
ขอผมถามหน่อยสื่อเนี่ยขออนุญาตผมไหมนะถ่ายผมน่ะ